นี่คือแผนที่สำหรับถนนหนามแดงบางพลี
เอาไหมเอาพูดว่าน้ำแดง พูดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งต้องแบบกลับดีๆพูดอย่างอื่นมั่ง
อืม
พูดช้าๆพูดชัดๆมันถึงจะได้ครับ
มันเป็นอะไรนะใจเย็น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะมาฝึกการค้นหาด้วยเสียงโดยน้องทับทิมนะครับ น้องทับทิมจะค้นหาคำว่าอะไรเอ่ย
กดไหม
น้ำแดงใช่ไหม
เอาไหม
เอาเอาเลยลองดูสักกัน
เอาเป็นเอ่อดอบี้ดิ
ดอบี้
พูดใหม่ดิ
มาปะ
ดอบี้
อันยังเป็นอันเดิมอยู่
ยังเป็นน้ำเขียวอยู่เออไม่ work เอาไหมไม่ไม่
ดอบี้
ทำไมไม่มาตอบที่
พูดให้ไม่ชัดชัด
อืมอืมดอบี้
พูดดังกว่านี้
ดอกเบี้ยเอาไหม
ดอบี้
นี่เป็นสรุปจากวิกิพีเดียนะคะ แปลโดยกูเกิล ตุ๊กตาบาร์บี้เป็นตุ๊กตาแฟชั่นที่ผลิตโดย
เอาได้ผลจริงๆเหรอเฮ้ยน้ำจิ้มงง
ทางอเมริกัน
<laughs> ได้ผลได้ยัง
นกฮูก
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
เฮ้ยมันได้ผลจริงๆดีใจดีใจดีใจเฮ้ยมันสั่งด้วยเสียงได้จริงๆ
ต้นไม้
กำลังแสดงรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
ใช่ป่ะเฮ้ยมันใช่จริงๆเหรอต้นไม้ <laughs> อะไรอ่ะ
ไม้
เอาเป็นโพนี่ดีกว่า
โอ้โห
ไม้
มันได้ผลจริงเหรอได้จริงเหรอ
ไม้
ไม่มันอยู่ตรงนี้
ไมค์มันอยู่ตรงนี้พูดใส่ตรงนี้พูดดังๆนิดนึงพูดชัดดังๆนิดนึงมันจะจะรู้
ไม้
เออ
นี่คือรูปภาพที่ตรงกับคำค้นหา
เป็นไม้เป็นไม้
<laughs> ค้นหาด้วยเสียงได้ดีใจดีใจไหม
ดีใจค่ะ
มันจะค้นคำว่าอะไรอีกอะ
อืม
โพนี่โพนี่
ค้นแล้วลูกค้นแล้ว
เหรอ
หมดทุกอย่างแล้วในโลกนี้
เอาเหรอ
ค้นมาตั้งนานแล้วหมดทุกอย่างแล้วค้นทุกคำ
อ่า ทีมทีมค้นวะผ่าน้องดิผ่าคลอดพูดสิผ่าคลอด
อืม
ไม่เอาลูกกลัวลูกกลัวอย่าลูกกลัวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ผ่าคลอด
บ้าน บ้าน
กำลังแสดงรูปภาพที่
นี่ไง บ้าน
จริงเหรอลูกไหนไหนป้าดูสิไหนเอ้ยมันเป็นจริงอ่ะมันค้นได้จริงโอ้ทับทิมรู้แล้วว่าค้นหาด้วยเสียงก็ได้ไม่ต้องพิมพ์ให้ยุ่งยากเลยลองค้นคำว่าฮอกอายสิฮอกอาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อน
ที่ตัวสีม่วงๆอ่ะ
แคปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกาฟาว
กัปตันอเมริกาพูดช้าๆ
กัปตันอเมริกา
จากข้อมูลในวิกิพีเดียสหรัฐอเมริ
พูดใหม่ เอาใหม่
กัปตันอเมริกา
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย กัปตันอเมริกาเป็น
ว้าวทับทิมเก่งอ่ะ
ปรากฏใน จัดพิมพ์โดยมาเวลคอมิกตัวละครสร้างโดยนักเขียนการ์ตูนโจไซมอนและแจ็คเคอร์บี้ปร
โฮกโฮกแมน
อะไรนะฮุกฮุกเออมนุษย์ตัวเขียวฮอกเหรอ
ใช่ อันนี้
ฮักฮักพูดคำว่าฮักดิ
ฮัก
มาไหม เดี๋ยวนะ มันคำว่าหูตัวนี้ เดี๋ยวเอาใหม่มันคำว่าหูไม่ใช่คำว่าฮัก ฮักมนุษย์ตัวเขียว นี่มาแล้ว
ไหนไหนไหน
จากข้อมูลในวิกิพีเดียมนุษย์ตัวเขียวจอ
ต้องพูดให้เต็มเต็ม
โอ๊
เป็นภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่มาจากต้นฉบับการ์ตูนของมาเวลคอมิกในชื่อเดียวกัน
แมน โอ๊แมน
สร้างโดยมาเวล
มาหน่อยเอ้ย
ไอดอลแมน
ไอรอนแมนพูดไหมโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วซูเปอร์แมนสิ ซูเปอร์แมน
โอเคโอเคโอเคแล้ว
ซิริจะบอกว่าพอแล้วฉันเหนื่อย
สไปเดอร์แมน
เล่นทั้งวันเลยวันนี้
จากข้อมูลใน
กำลังชอบ
สไปเดอร์แมน
เยี่ยมเยี่ยมกดไลค์ให้เลย
ฮีโร่
เฮ้ยหนูอยากได้ตุ๊กตาสไปเดอร์แมนอะ
ตัวละคร จากหนังสือการ์ตูนมาเวลคอมิกมีการสร้างโดยโคลัมเบียพิกเจอร์และมาเวลสตูดิโอจัดจำหน่ายโดยโซนี่พิกเจอร์สรีลีสซิ่งเป็นภาคต่อของสไปเดอร์แมน
เออน้องพิมกำลังชอบ
หรืออันไหนก็ได้
ภาพยนตร์ลำดับที่ ยี่สิบสาม ในชุด
ซูเปอร์แมน นี่ไงซูเปอร์แมน
เย้
ตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
โอเคแล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ทับทิมด้วยนะ
ชิเกลและนักวาดภาพ
กดกระดิ่งกดตรงไหน